Kc Forex Trading สวัสดีครับ หลาย ๆ ท่านมักมีปัญหาในเรื่องของการจดจำ pattern นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่หรือมือเก่า แต่วันนี้เราจะมาเทรดด้วย pattern ที่เรียบง่าย และเชื่อว่าเพื่อน ๆ พี่ ๆ สามารถจดจำได้อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจขับเคลื่อนในการทำคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับระบบเทรดหรือเกี่ยวกับการเทรดในรูปแบบไหนนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับสำหรับใครที่เทรดทองหรือเทรด forex นะครับ อยากได้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ IUX เพิ่มศักยภาพการเทรดน้ำมันและทองคำด้วย spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ pip ฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ เหรียญเท่านั้น เทรดทองคำทำกำไรให้ได้เปรียบกว่าเดิม ด้วย spread เพียง หก จุดในบัญชีรอ เทรดอย่างปลอดภัยด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ มีบริการแชท support ไทยตอบไวให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีทันที สามสิบ เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด spread ต่ำทำกำไรง่าย เทรดได้ที่โบรกเกอร์ IUX เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาดูเงื่อนไขของ pattern ไปพร้อมกัน โดยปกตินะครับ หากกราฟเคลื่อนที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเขาก็จะขึ้นแล้วก็พักตัวนะครับ แล้วก็ขึ้นแล้วก็พักตัว แล้วก็ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดขึ้นไป เทรนขาลงก็เช่นเดียวกัน ลง พักตัวหรือย่อนะครับ แล้วก็ลงต่อ แล้วก็ขึ้นไปพักตัวลงต่อ pattern ของเราในวันนี้นะครับ เราจะใช้ลักษณะของ pattern ที่เรียกว่า pattern สายฟ้า หรือจะเรียกว่า Thunder Pattern ก็ได้นะครับ ก็คือขึ้นไปย่อตัวแล้วก็ไปต่อนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ลบออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเขาจะขึ้นต่อนะครับเขาก็จะทำสายฟ้าต่อไป ลงก็เช่นเดียวกัน ลงมาพักตัวแล้วก็ลงต่อ เป็นลักษณะของสายฟ้า ถ้าจะลงต่อก็ต้องพักตัวแล้วก็ลงต่อเช่นเดียวกัน เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ เราก็ลองไปดู pattern จากกราฟกันเลยนะครับ เราก็จะสังเกต high ที่สูงสุดก่อนนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีแท่งเทียนหรือเนื้อเทียน จากบริเวณนี้นะครับ ลงมา low ที่ต่ำสุด เราก็จะเห็นว่าเขามีลักษณะเป็นเทรนขาลงลงมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดึงไปที่ high บริเวณที่สูงสุด ซึ่ง high บริเวณจุดนี้นะครับต้องต่ำกว่าบริเวณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะลงนะครับ เขาจะต้องปิดเป็นแท่งแดงหรือปิดเป็น price action นะครับลงมา จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็กลับไปปิดเป็นแท่งแดงนะครับ เราใช้จุดนี้นะครับเป็นจุด take action ฝั่ง sell เพื่อคาดการณ์ pattern สายฟ้านะครับ เก็บระยะ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านะครับ จะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะของ pattern สายฟ้านั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเขามีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ ซ้ายและขวาไม่มีเนื้อเทียนเลยนะครับ เราก็สามารถใช้ pattern นี้นะครับเป็น pattern เสริมนะครับ ตรงจุดนี้จะไม่เห็น พี เอ แต่จะเห็นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มีการทิ้งหางไว้ซ้ายและขวาไม่มีเนื้อไส้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขามีการปิด พี เอ กลับขึ้นไปนะครับ จุดนี้เราใช้เป็นจุดเข้า buy เอส แอล ที่แท่ง doji บริเวณนี้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่ากราฟก็วิ่งขึ้นไปเป็น pattern สายฟ้าขาขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราจะเห็นว่าถ้าเราตีแบบนี้นะครับ ปึ้งขึ้นไป เราก็จะเห็นว่า low บริเวณนี้ต่ำกว่าบริเวณนี้ กราฟปิดลงมาเป็นแท่งแดง จุดนี้เราใช้เงื่อนไขฝั่ง sell ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราจะ เอส แอล ที่ด้านบนก็ไกลไปใช่ไหมครับ ก็ เอส แอล ที่บริเวณ low บริเวณนี้นะครับ sell แล้วก็ เอส แอล นะครับ เก็บระยะ ที พี หนึ่ง เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งเทรนขาขึ้นนะครับ เราก็รอให้เขาเกิด พี เอ ก่อนนะครับ จะเห็นว่าไส้ที่ทิ้งไว้ค่อนข้างยาวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีเนื้อเทียนลงมา หลังจากนั้นในกราฟก็พุ่งขึ้นไป ทิ้งตัวลงมา สิ่งสำคัญคือเราต้องรอให้เขาทิ้งตัวเสร็จก่อนนะครับ สร้าง พี เอ แล้วก็สร้าง พี เอ สร้าง พี เอ ตรงจุดนี้เสร็จก่อน กรณีที่ใช้ pattern ลักษณะนี้อาจจะนำไปประกอบการเทรดของระบบที่ใช้ indicator หรือระบบอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเทรดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ในระหว่างรอเนี่ยใช้ระบบอื่นเข้ามาเทรดช่วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะ drop ไปเทรดใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ แล้วถ้าใครที่เทรด เอ็ม ห้า อยากได้ spread ทองที่ต่ำนะครับ แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่มี spread เริ่มต้นที่ หก จุดในบัญชีรอ ก็จะช่วยลดต้นทุนในการเทรดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟมีการปิด พี เอ ขึ้นไป จะสังเกตว่าด้านซ้ายและขวาไม่มีเนื้อเทียนหรือไส้เทียนลงมา กราฟก็วิ่งขึ้นไปปิดเขียวได้นะครับ จุดนี้เราใช้เป็นเงื่อนไขฝั่ง buy กราฟก็วิ่งขึ้นไป ปึ้ง ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เท่ากันนะครับ ระยะที่เขาวิ่ง บริเวณนี้กับบริเวณนี้เท่ากันนะครับ กับจุดที่เขาวิ่ง ก็จะมีจุดนี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะวิ่งไกลกว่านิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นแรงของข่าวนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเขาก็สร้าง pattern สายฟ้าต่อ ลงมาปุ๊บปิด พี เอ สีเขียว ตรงบริเวณนี้เรายังไม่รู้นะครับ เรายังไม่ชัดเจน ก็รอให้เขาขึ้นไปปั๊บนะครับ เราก็สังเกตตามไปเรื่อยๆนะครับ สร้าง พี เอ ใหม่ ยก low ขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรีบเข้า รอให้เขา confirm ชัดเจนก่อนนะครับ บริเวณนี้ไม่มีเนื้อหรือไส้ลงมาเกี่ยวนะครับ ยกตัวขึ้นไป เราใช้จุดนี้นะครับ เป็นจุดเบรกนะครับ เมื่อเบรกทะลุโซนนี้ขึ้นมาได้ พร้อมกับยก low ด้วยนะครับ ก็เปิด buy นะครับ เก็บ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่าก็ได้เช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าวัดจาก low บริเวณนี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงกับตรงจุดนี้นั่นเอง แต่เมื่อไหร่ที่เขาทำชุดของระยะวิ่งเนี่ยสั้นลงนะครับ นั่นอาจจะแสดงว่าเขาหมดแรงที่จะวิ่งนั่นเอง ลงมาพักตัวปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ปึ้ง ใช้จุดนี้เป็นจุดเข้า buy นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า จะเห็นว่าระยะวิ่งเขาแคบลง ก็แสดงว่าเขาอาจจะหมดแรงในเทรนขาขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเขาลงมานะครับ ปึ้ง หลังจากนั้นก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะของ sideway จะเห็นว่า pattern สายฟ้าที่เราเอามาเทรดนะครับ ก็จะมีการขัดแย้งทำให้เราไม่ได้เข้าเทรดในจุดนี้นะครับ ก็สามารถใช้ pattern V หรือ pattern A ใน อี พี ก่อนหน้ามาช่วยในการเข้าเทรดได้นะครับ หรือจะใช้ pattern นี้นะครับไปประกอบในระบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า pattern ในรูปแบบนี้นะครับมักเกิดอยู่ในทุก time frame อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า time frame ไหนจะมีความชัดเจนมากกว่ากัน แต่ถ้าใครยังงงในการเทรดทองคำหรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้นก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ